โรม่านะครับทีมจากอิตาลีเหมือนเดิมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมจากเยอรมนีครับผมเจ้าบ้านโรม่าวันนี้คือหวังเป็นอย่างมากนะกับบอลถ้วยนี้เพราะว่ามีโจเซ่มูรินโญ่นะครับเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยยุโรปไปแล้วมูรินโญ่นี่เป็นคนเดียวนะครับที่ได้บอลยุโรปถึงสามรายการนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับในโลกนี้ไม่มีใครเคยได้เท่ามูรินโญ่นะครับสามรายการนี้ความพร้อมของโรม่าวันนี้จะขาดสามตำแหน่งนะครับจะขาดมาลาสคุมโดล่าแล้วก็เดียโก้ยอเรนเต้สเตฟานเอลชาราวีนะครับผมสามตำแหน่งคนอื่นพร้อมหมดผู้รักษาประตูลุยพาติซิโอพร้อมเซนเตอร์แบ็กอย่างคริสสมอลลิงโรเจอร์อิบานเนสนะครับจีอาลูก้ามันคินี่พร้อม วิงแบ็กก็นิโคล่าซาเลสกี้แล้วก็เลียนันโดสปินาโซล่านะครับพร้อมวันนี้กองกลางไบอันคริสตี้เนมันยามาติดนะครับเปาโลดิบาล่าโรเรนโซเปเยจินี่พร้อม กองหน้าอย่างแทมมี่อับราฮัมนะครับก็พร้อมในวันนี้นะครับส่วนทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะขาดอยู่สี่ตำแหน่งนะครับจะขาดคาร่าฮัสซันโอดอยนะครับวันนี้ไม่ฟิตนะครับพาทริกชิกก็ไม่พร้อมคาริมเบลลาลาบี้นะครับก็ไม่พร้อมอันเดรูเนฟก็ไม่พร้อมครับผมคนที่พร้อมผู้รักษาประตูลูคัสฮาเดสกี้นะครับพร้อมครับผู้รักษาประตูชาวฟินแลนด์เซนเตอร์แบ็กอย่างโจนาธานทาเอ็ดมันทับโซบาแล้วก็เปโลฮินคาปี้นะครับผมพร้อม ส่วนวิงแบ็กเจเรมี่ฟิมปงครับมิเชลเบเกอร์อย่างเงี้ยพร้อมนะครับกองกลางโรเบิร์ตอันดิกเอเซเกลปาลาซิออสนะครับมุซาเดียบี้โฟเรนวิทนะครับพร้อมหมดนะครับกองหน้าก็จะเป็นอดัมฮอเซกนะครับพร้อมครับผมโรม่ากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเคยเจอกันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับ ในปี สองพันสิบห้า เลยแปดปีที่แล้วนะครับเป็นทางฝั่ง โรม่าทำได้ดีกว่าแล้วก็ยิงกันเยอะมากทั้งสองเกมนี้ ในบ้านโรม่าเนี่ยโรม่าสามารถชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้สามประตูต่อสองส่วนการไปเยือนเนี่ยที่เยอรมันเนี่ยโรม่าบุกไปเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสี่ประตูต่อสี่ครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับในปีนั้นห้าเกมหลังสุดของโรม่าจะฟอร์มแย่หน่อยนะคือสามารถเอาชนะได้เกมเดียวนะครับคือการชนะเฟเยนูร์ดนะครับผมส่วนสี่เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับเป็นการแพ้สองเสมอสองนะครับผมส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นห้าเกมหลังสุดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้สองครั้งเสมอสองครั้งแล้วก็แพ้เกมล่าสุดคือแพ้ เอฟ ซี โคโลนหนึ่งประตูต่อสองผมคิดว่าเกมนี้มันจะเหลื่อมๆไปทางทีมของมูรินโญ่หน่อยนะเพราะว่ามูรินโญ่เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยอยู่แล้วการวางแท็กติกอะไรน่าจะน่าจะดีกว่าเยอะนะผมว่าโรม่าเฉือนได้เอาเป็นโรม่าเฉือนสัก หนึ่งศูนย์แล้วกันนะโรม่าเฉือนหนึ่งศูนย์นะครับผม